เลขาธิการสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือมกอช ลงพื้นที่เยี่ยมชมสวนทุเรียน GAP โรงรวบรวมผลทุเรียนและโรงคัดบรรจุ ณ อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กำหนดมาตรฐานสินค้าเกษตร เรื่องหลักปฏิบัติในการตรวจและรับผลทุเรียนสำหรับโรงรวบรวมและโรงคัดบรรจุ เพื่อช่วยสนับสนุนการจำหน่ายทุเรียนที่มีคุณภาพ
มาตรฐาน 9070 เนี่ย ลงราชกิจจานะครับไปเมื่อ 10 กรกฎาคมปีนี้นะครับแล้วเราให้เวลาทางลงในการปรับตัวเตรียมตัว 1 ปี เพราะนั้น 10 กรกฎาคมปี 2568 นะครับทุกลงทั่วประเทศก็ต้องดำเนินการให้ได้ตามมาตรฐานนี้นะครับมีการขออนุญาตขอการตรวจสอบรับรองครับ ตรงนี้เป็นประโยชน์อย่างมากนะครับเพราะถือว่าเราวางระบบการควบคุมมาตรฐานประเทศปลายทางก็จะมั่นใจตรงนี้ว่าเขาจะได้ทุเรียนที่มีคุณภาพมีมาตรฐานเป็นทุเรียนแก่แน่นอนนะครับทำให้เราสามารถรักษาตลาดหรือสามารถแม้กระทั่งขยายตลาด ที่ปลายทางได้นะครับ
ทางเราค่อนข้างมีความพร้อมที่จะเข้าสู่มาตรฐาน สินค้าเกษตร 9070-2566 เรามั่นใจว่ามาตรฐานนี้จะส่งผลดีต่อเกษตรกรและทางเราผู้ประกอบการ ที่จะทำให้พัฒนาคุณภาพเพื่อยกระดับการส่งออกให้ดียิ่งขึ้น